สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะชวนพี่น้องมาทำแชมพูสระผม ด้วย มะนาว ครับ วันนี้ผมจะทำสูตรแบบต้ม นะครับ วิธีการก็คือว่าเราจะต้องเอาลูกมะนาวเนี่ย ที่เราซื้อมาเนี่ยมาหั่น นะครับ เป็นหั่นผ่าเพื่อจะเอาไปต้มมันจะได้ ย่อยง่ายนะครับหั่นซีก ย่อยจะกี่ชิ้นกี่อันก็แล้วแต่นะครับ ย่อยทั้ง เดี๋ยวต้มทั้งหมดเลยนะครับทั้งเม็ด ทั้งน้ำทั้งเปลือกนะครับทุกอย่าง อันนี้ผมล้างสะอาดแล้วนะครับ ผมจะหั่นใส่หม้อนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปต้ม นะครับ นี่ครับหั่นผ่าซีกอย่างเงี้ยฮะ ถ้าขยันก็ ซอยให้ย่อยๆกว่านี้ก็ได้มันจะได้เวลาต้มมันจะได้ เปื่อยง่ายๆนะครับ ต้มให้มันเปื่อยง่ายๆนะครับผมจะหั่นแล้วก็ใส่หม้อเพื่อเตรียมที่จะไปต้ม นะครับ ผมล้างสะอาดแล้วนะครับ มะนาวที่ซื้อมาผมล้างสะอาดแล้วนะครับ ช่วงนี้ มะนาวกำลัง ราคาถูกนะครับ ราคาถูกผมซื้อมาแค่กิโลละ20 บาท นะครับก็ ถือว่าถูกที่สุดเท่าที่ เคยซื้อมานะครับ ค่อยๆหั่นไปเรื่อยๆใจเย็นๆ สูตรนี้ผมไม่เคยทำนะครับผมไม่เคยทำเพราะส่วนใหญ่ผมจะทำเป็น สูตรน้ำหมักนะครับ สูตรนี้ก็คือจะใช้วิธีต้มเพื่อที่จะสกัดเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ ในมะนาวนะครับแทนการหมัก นะครับแทนการหมัก เพราะว่า ถ้าหมักก็ต้องใช้เวลานะครับอย่างน้อยๆก็เป็นเดือนนะครับมันถึงจะได้ผลดีนะครับวันนี้ผมก็จะมาทดลอง ใช้สูตร แบบที่คนอื่นก็ทำก็คือว่าแบบต้มนะครับแบบต้มนะครับ ซึ่งผมไม่เคยทำมาก่อน นะครับผมก็อยากจะรู้ว่า ทำด้วยวิธีนี้แล้วผลที่ออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับ มาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยครับนะครับ ผมซื้อ มะนาวมา1 กิโลนะครับ ทั้งหมดนี้1 กิโล นะครับ หั่นชิ้นเล็กๆเพื่อให้ มันจะเวลาต้มจะได้ไม่ต้องใช้เวลานานมากนะครับมันจะได้เปื่อยเร็วๆง่ายๆนะครับ อันนี้ผมจะ ใช้สูตรต้ม เพื่อที่ จะทำ เป็นแชมพูสระผมนะครับ จริงๆผมอยากจะใช้เป็นมะกรูดแต่ว่า มะกรูดมันหายากกว่ามะนาวนะครับ แล้วมันก็จะแพงกว่า พอดีมีมะนาวมาขายราคาถูกๆผมก็เลยซื้อเข้ามานะครับ มองเห็นไหมครับ รู้สึกจะเยอะแล้วนะครับอาจจะ คงจะใช้ไม่หมด เหลือไว้บางส่วน เยอะมันเยอะมาก แค่นี้ก็น่าจะพอ นี่ครับมันเยอะแล้วแค่นี้ก็พอเพราะเดี๋ยวผมจะต้องใช้น้ำต้มอีก มันจะเยอะเกินไปเสร็จแล้วเราก็เอาไปต้มเลยครับ นี่ครับหลังจากที่ต้มขอโทษครับหลังจากที่ หั่นมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาต้มนะครับ เอามาต้มเติมน้ำให้พอท่วม ครับต้มจนเปื่อยนะครับ ต้มจนเปื่อยเพื่อสกัดเอา สารอาหารธาตุอาหารทั้งหลายที่อยู่ใน ลูกมะนาวเนี่ยให้ออกมานะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่ตอนที่น้ำเดือด ตอนนี้ มะนาวที่ต้มก็เริ่ม น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเริ่มเดือดแล้ว แต่เดี๋ยวให้มันเปื่อยกว่านี้นะครับรอจนเปื่อยกว่านี้ วันนี้ตอนนี้ผมก็จะมาตักเอาส่วนที่มันเป็นฟองๆแบบนี้ออก นะครับ ตักออกก่อนที่มันเป็นฟองๆ ตักออกได้ตักออกได้ มันยังไม่เปื่อยนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ตอนนี้เขา เดือดมากนะครับน่าจะได้ที่แล้ว นะครับน่าจะได้ที่แล้วเดี๋ยว หลังจากนี้เราเอาไปกรองนะครับ ไปกรองเอากากออก นะครับดูขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนนี้เราก็มากรองก่อนนะครับ โดยผมจะกรองเป็นสองขั้น ขั้นแรกผมจะกรองเอาแบบหยาบ ก่อนนะครับหลังจากที่ต้มเดือดแล้ว นี่ครับ หอมมะนาวมาก เสร็จแล้วก็ กรองละเอียดอีกครั้ง เห็นไหมครับ ขั้นตอนการกรองละเอียด ก็ต้องเอาผ้าขาวบางมานะครับ มากรอง อีกครั้งหนึ่ง มองเห็นไหมเอ่ย กรองละเอียดเพื่อที่จะเอาเศษของ มะนาวออก นะครับ นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้ อุ้ย ก็จะได้แบบนี้ นี่ครับ เราก็จะได้น้ำมะนาวแบบนี้ ผมขอพักไว้ก่อน ระหว่างที่พักให้ น้ำ มะนาวที่เราต้มเนี่ย มันเย็นตัวลง นะครับ เราก็มากวน หัวแชมพูก่อนนะครับ ขอลบ เอาไปมุมไหนดี เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ระหว่างนี้ก็มากวน หัวแชมพูนะครับ หนูเอ้ย ไปตักน้ำ ในกระบวย เอามาเต็มเลยลูก ให้ลูกชายไปตักน้ำมานะครับ เพื่อที่จะ เป็นตัวช่วย ตัวทำละลายเพิ่มนะครับ เพราะว่าในนี้ น้ำมันแห้งมาก อันนี้เป็น หัวแชมพู N70 นะครับ ผมจะตักมา สัก2กระบวยนี้นะครับ สัก2กระบวยนี้ก็ประมาณ คุณครับ ก็ประมาณ500 มิลลิลิตร หรือว่าครึ่งกิโลนะครับ เพราะว่าในนี้มัน ครึ่งกิโลพอดี เอ้ยขอโทษครับ ในถุง N70 นี้มันก็1กิโลพอดีนะครับ ผมตักมาครึ่งหนึ่ง ก็ประมาณ ครึ่งกิโลโดยประมาณ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มองเห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ขาวๆเนี่ยครับ หลังจากนั้น ก็เติมเกลือเข้าไป ประมาณ300 กรัมผมเติมไปเลยทีเดียว นะครับเติมไปเลยทีเดียว นี่ครับ ผมก็จะเติมเกลือไปแล้วก็คนคนเพื่อ เห็นไหมครับ เนี่ยพอเติมเกลือเข้าไปผมก็จะต้องคนเพื่อให้น้ำยามันละลาย หัวเชื้อมัน ละลายนะครับจนกลายเป็น เหลวเหลวเป็นแชมพูเลยนะครับเป็นข้นๆนะครับเป็นเหลวๆนะครับ ละลายก่อน นี่ครับ พอดีผมหยิบถังเขียวทึบมา ก็เลยอาจจะมองเห็นช้าผมเลยอาจจะต้องเอียงให้ดูหน่อยนะครับจริงๆผมเอากะละมังที่ใสมาให้ดูนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีปัญหา นะครับ เติมน้ำไปนิดนึงเพื่อเป็นตัว ทำละลายนะครับ จากขาวใสก็จะเป็นขาวขุ่นนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มเป็นเนื้อเขาเริ่มเป็นครีมแล้วนะครับเราต้อง คนจนเขาได้เป็นเนื้อเป็นครีมแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ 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 นี่ครับเขาได้เป็นเนื้อครีมแล้ว นะครับ ผมคนจนได้เป็นเนื้อครีมแบบนี้แล้วนะครับ คือคนให้มัน แตกเนื้อแตกตัวเข้ากันจนกลายเป็นสีครีมแบบนี้นะครับ เติมน้ำไปอีกนิดนึง น้ำเป็นตัวทำละลายนะครับนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้เป็นเนื้อครีมเหลวๆแบบนี้ เห็นไหมครับ หลังจากนี้ก็เติม น้ำมะนาวที่เราต้มไปเมื่อสักครู่นี้ เข้าไปเลยนะครับผมจะเติมไปทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นี่ครับ นี่ครับ กวนให้มัน แตกละเอียดเข้าเนื้อกัน นะครับให้หัวแชมพูกับ น้ำมะนาว เข้ากัน นะครับนี่นะครับตอนนี้เราก็จะได้เป็นแชมพูข้น นะครับได้เป็นแชมพูข้น นี่ครับได้เป็นแชมพูแล้วนะครับตอนนี้ได้เป็นแชมพูแล้ว ดูหยิบ ขวดน้ำหมักข้างหลังให้พ่อหน่อยที่เป็นขวดลูก ครับผม บอกลูกชายให้เอาขวดน้ำหมักให้หน่อย เนื่องจาก มะนาวเราต้มนะครับ และผมทำในปริมาณที่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ผมไม่ใช้สารกันบูดแต่ผมจะใช้ตัวช่วยด้วยการเอาน้ำหมักมาเติมนะครับเพื่อ แทน สารกันบูดนะครับใส่น้ำหมักเพื่อไม่ให้มันเสีย นี่ครับนี่คือน้ำหมักที่ผมสกัดจากเปลือก ส้มเขียวหวานนะครับในนี้ก็จะมีออยล์ด้วยนะครับ ผมจะกรองใส่เข้าไปเลยนะครับ หมดขวดนี่แหละ เป็นตัวช่วยทำหน้าที่แทน สารกันบูดนะครับเพราะในนี้เขาจะมีจุลินทรีย์นะครับถ้าเราไม่ใส่น้ำหมัก แล้วเราทำในปริมาณเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเขาจะเสีย ได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมเติมน้ำหมักเข้าไปแล้วนะครับ กวนอีกครั้งนะครับ กวนอีกครั้ง ก็จะได้แชมพูข้น ข้นหนืดมากเลยนะครับ เข้มข้นมาก นะครับนี่ครับได้แชมพูเข้มข้นมาก ได้สีจาก เปลือกส้มเขียวหวานเมื่อสักครู่นี้ก็จะได้เป็นสีเหลืองนะครับผมก็จะได้แชมพูสี เหลืองนวลๆแบบนี้นะครับสวยงามมากครับพี่น้องครับนี่ครับข้นมาก ข้นมากๆ ข้นมากๆครับพี่น้องครับ กวนต่อไปครับพี่น้องผมจะกวนต่อไปนะครับให้มันข้น ตอนนี้มันยังเข้ากันได้ไม่ละเอียดพอนะครับผมจะต้องกวนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มันเข้ากัน นะครับ มันข้นเกินไปผมคิดว่ามันข้นเกินไป เติมน้ำอีกนิดนึงนะครับ มันข้นเกินไป มันข้นเกินไปเข้มข้นเกินไปเติมน้ำนิดนึงนะครับ นะครับ นี่ครับ ก็ยังเข้มข้นดีนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าทำแชมพูเดี๋ยวมันจะต้องให้มันเหนียวข้นแบบนี้เวลา จะใช้สระผมเนี่ยมันจะได้ เรียกอะไร มันจะได้หนืด นะครับเวลาจะใช้มันจะได้รู้สึกว่าหนืด นะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ดีขึ้นนะครับดีขึ้น นี่ครับสุดท้ายก็จะได้เป็นแชมพูสระผมใช้เองด้วย มะนาวนะครับด้วย เราทำแชมพูด้วยมะนาวนะครับเอามาต้มนะครับแล้วก็ใช้จุลินทรีย์ นะครับใช้น้ำหมัก เปลือกส้มมาช่วยในการทำหน้าที่แทนสารกันบูดสารกันเสียนะครับเพราะว่าเราต้ม มันจะสูญเสีย ชีวภาพนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเอา มะนาว มาทำน้ำหมักนะครับผมก็ไม่ต้องเติม น้ำจุลินทรีย์อีกแล้วนะครับ แต่เนื่องจากเราต้มนะครับมันก็จะได้แต่ คุณค่าของเปลือกมะนาว คุณค่าของมะนาวนะครับมาอยู่ในน้ำ แทนการหมักเป็นการสกัดด้วยการต้มนะครับเป็นการสกัดร้อนนะครับ การสกัดร้อนข้อเสียของมันก็คือมันจะสูญเสียชีวภาพไปนะครับมันไม่เหมือนกับการหมักนะครับถ้าหมัก เราก็จะได้ เป็นการสกัดเย็นโดยใช้จุลินทรีย์ในการสกัดแทนโอเคครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมก็จะ ทำการ บรรจุ นะครับ น้ำยาสระผมแชมพูสระผม จากที่ทำจากมะนาวนะครับ ไว้ใน <coughs> ขวดนี้นะครับในภาชนะนี้ ในขวดใหญ่ เพื่อเราใช้ต่อไปนะครับ ลองเห็นไหมครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งตอนที่บรรจุเสร็จ ผมอาจจะเงียบนะครับเพราะว่าผมตั้งใจที่จะ รีบบรรจุ ขวดนี้ก็5 ลิตร นะครับ5 ลิตรโดยประมาณ ดูสิว่า ผมจะ เก็บได้หมดไหม นะครับ เดี๋ยวผมขอยกเลยนะครับ ขอยกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันจะช้า นะครับมันจะช้าถ้ามัวแต่ตักทีละนิดทีละนิดนะครับยกเทเลย นะครับ เอาละ เอาละครับ เรียบร้อย นี่ครับ ไม่ถึง5ลิตรดีนะครับ ไม่ถึง5ลิตรประมาณ4ลิตรนะครับ ก็โอเคนะครับพี่น้องครับ ผมไม่ได้เติมสีเติมกลิ่นเติมอะไรเลยนะครับธรรมชาติล้วนๆนะครับได้แค่สีจากน้ำหมัก จากน้ำหมักที่เติมเข้าไปแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับจะทำให้มันเห็นว่าสี จะออก เหลืองๆนะครับเหลืองๆนวลๆโอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มารับชมให้กำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ